สิบ อาหารที่ทานแล้วต้องวิ่ง ห้า กิโลเมตรเพื่อเผาผลาญมันออกไปครับสวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง สิบ อาหารที่ถ้าท่านทานแล้วอย่างน้อยท่านต้องวิ่งจ็อกกิ้ง ห้า กิโลเมตรเพื่อเผาผลาญมันออกไปครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับ ผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายนะครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของอาหารเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องทานอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ผมบอกเลยฮะว่า สิบ อาหารที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ อย่างน้อยๆท่านต้องวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ ห้า กิโลเมตรเพื่อเผาผลาญมันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วก่อนทานครับ คิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆ โอเคครับ มาเริ่มอันดับที่ สิบ ก่อนเลยครับ นั่นคือเฟรนช์ฟรายนั่นเองครับ เฟรนช์ฟรายเนี่ยนะครับ ในหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งซองหรือหนึ่ง หนึ่งเสิร์ฟอ่ะ ก็จะต้องใช้แคลอรี่ในการวิ่งเนี่ยนะฮะ ใช้พลังงานในการวิ่งเนี่ย ห้า กิโลเมตรเพื่อเผาผลาญมาให้หมด เพราะว่ามันให้แคลอรี่ถึง สามร้อย กิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเลือกจะทานเฟรนช์ฟรายเนี่ยนะครับ ผมอาจจะขอแนะนำให้ท่านเป็นเลือกเป็นมันอบนะครับ มันจะต่างกันมากเลย เฟรนช์ฟรายทอดกับมันอบ มันอบในปริมาณที่อาจจะมากกว่าเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ ยังได้ไม่ถึง ร้อย กิโลแคลอรี่เลย แถมยังอิ่มนาน แล้วก็ได้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านเปลี่ยนเฟรนช์ฟรายไปเป็นมันอบได้ ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปทั้งยังได้ความอร่อยที่ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยครับ มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า บ้างครับ นั่นก็คือปอเปี๊ยะทอดครับ ปอเปี๊ยะทอดให้ถึงแคลอรี่ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เนี่ยเปรียบเทียบกับการจ็อกกิ้งนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ หก กิโลเมตรนั่นเองครับ และถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนอาหารล่ะ ไม่กินปอเปี๊ยะทอดทำอะไรแทน กินอะไรแทนดี แนะนำเป็นปอเปี๊ยะสดครับ <laughs> ปอเปี๊ยะสดเนี่ยแคลอรี่ลดลงมาเลยนะครับ อาจจะแบบเหลือสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอย่าราดน้ำจิ้มเยอะเกินไปนะ เพราะว่าน้ำจิ้มในปอเปี๊ยะสดเนี่ยโอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติท่านไปสั่ง appetizer ก็คือแบบอาหารเรียกน้ำย่อยอ่ะ เวลาร้านอาหารมันจะมีปอเปี๊ยะทอดใช่ไหม กับปอเปี๊ยะสด ผมแนะนำให้เลือกปอเปี๊ยะสดนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับที่ แปด นั่นเองครับ อันดับที่ แปด ก็คือข้าวหมูแดงนั่นเองครับ ข้าวหมูแดงนี่เป็นไง โห เราทานกันบ่อยนะ อร่อยด้วยนะครับ ข้าวหมูแดงที่ไม่ใช่ข้าวหมูแดงกับหมูกรอบกุนเชียงด้วยนะ ข้าวหมูแดงเฉยๆเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ วิ่งไปเลยครับ แปด กิโลเมตร จ็อกกิ้งไปเลย แปด กิโลเมตรนะครับ นี่คือข้าวหมูแดงธรรมดา แต่ถ้าท่านเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงครับ แปดร้อย กิโลแคลอรี่ครับ คราวนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นข้าวหมูแดงเหมือนเดิมก็ตามนั่นแหละฮะ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่นะแต่น้ำราดน้อยลงครึ่งหนึ่ง ปริมาณข้าวลดลงครึ่งหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนข้าวกลุ่มพวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ก็จะยิ่งดีต่อสุขภาพ แล้วพิเศษหมูแดงมาเลย สอง เท่า ได้โปรตีนได้กล้ามเนื้อเอาไว้เผาผลาญไขมันนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการทานข้าวหมูแดงที่ถูกต้อง หรือว่าอาจจะสั่งต้มเลือดหมูมาทานด้วยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าสุขภาพดีพอสมควร โอเคครับ มาต่ออันดับที่ เจ็ด กันบ้างครับ อันดับที่ เจ็ด ของเราก็คือข้าวผัดหมูใส่ไข่ครับ ข้าวผัดหมูใส่ไข่เนี่ยฟังดูแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะอ้วนหรือเปล่า มันไม่น่าจะอ้วนใช่ไหม ต้องบอกว่ามันอ้วนมากครับ ข้าวผัดหมูใส่ไข่เนี่ยประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ครับ เนื่องจากด้วยว่าเวลาเราทำข้าวผัดเนี่ยมันมีน้ำมันใส่ลงไปเยอะเลยใช่ไหมฮะ แล้วเราใส่ทั้งหมูใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งข้าวคาร์โบไฮเดรตก็เยอะใช่ไหม ปริมาณข้าวก็เยอะใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยเนื้อสัตว์อาจจะไม่เยอะ ข้าวผัดหมูเนี่ยบางทีมีหมูไม่กี่ชิ้นเอง มีแต่ข้าวนะฮะ แล้วก็น้ำมันผัด แบบนี้เนี่ยจะทำให้สุขภาพไม่ค่อยดี ต้องวิ่งถึง เก้า กิโลเมตรนะครับ ถึงจะเอาไอ้ข้าวผัดหมูใส่ไข่เนี่ยออกไปจากร่างกายเราได้ ยิ่งถ้าท่านเสริมไข่ดาวเข้ามาอีกนะ โอ้โห หนักเลย คราวนี้เราเปลี่ยนเมนูเป็นอะไรดี ถ้าสมมติอยากทานข้าวผัดหมูมากก็โอเค แต่ขอให้ทำเอง แล้วใส่เป็นน้ำมันรำข้าวแทน แบบนี้จะได้ไขมันดี โอเค แคลอรี่อาจจะใกล้เคียงเดิม แต่ว่าไขมันดีจะไล่ไขมันเลวทิ้งนะ สุขภาพเราจะค่อนข้างดีกว่านะครับ ส่วนไข่นะครับ ใส่เพิ่มได้ หมูใส่เพิ่มได้ ลดปริมาณข้าวลงครึ่งหนึ่ง แบบนี้จะดีต่อสุขภาพมากกว่า ลดคาร์โบไฮเดรต เพิ่มโปรตีนนะครับ อย่างนี้โอเค แม้แคลอรี่จะเยอะ แต่ว่าจะไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อมากกว่าไปสร้างเป็นไขมันครับ คราวนี้ครับ มาต่ออันดับที่ หก ของเราครับ อันดับที่ หก เนี่ยต้องวิ่ง สิบ กิโลเมตรนะครับ สิบ กิโลเมตร กว่าจะเอามันออกมันไปได้นะครับ สิบ กิโลเมตร เยอะสุดๆครับ นั่นคือข้าวมันไก่นั่นเองครับ หกร้อย กิโลแคลอรี่ครับ สำหรับข้าวมันไก่ธรรมดา ธรรมดานะ <laughs> ธรรมดาจานธรรมดา ถ้าท่านสั่งข้าวมันไก่พิเศษนะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นไก่ทอดนะ อันนี้อาจจะถึง พัน กิโลแคลอรี่นะครับ คือข้าวมันไก่เนี่ย โดยส่วนองค์ประกอบเนี่ยมักจะเป็นมันนะครับ มันจากไก่ แล้วก็บางทีไก่บางคนกินไม่ลอกหนังเลยนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยจะมีผัก ไม่ค่อยจะมีอะไรนะฮะ ถ้าผมแนะนำนะครับ ข้าวมันไก่เนี่ยทานได้นะฮะ ไปที่ร้านข้าวมันไก่ เราก็สั่งเลย ข้าวมันไก่ไม่เอาข้าวมัน เอาข้าวธรรมดา ขอข้าวครึ่งเดียว ไก่จะเป็นอกไก่น่องไก่สะโพกไก่ได้หมด ขอลอกหนังทิ้ง สั่งไก่เบิ้ลสองเท่า เบิ้ลได้เลยสองเท่า เครื่องในได้นะ ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูง ทานได้ พอทานได้นะฮะ แบบสมเหตุสมผลนะ แล้วอาจจะสั่งไข่ต้มมาเพิ่ม ถ้าเขาอยู่ในร้านข้าวหมูแดงมันจะมีไข่ต้มนะครับ แล้วก็ขอแตงกวาสักสองลูก โอ้โห แค่นี้ข้าวมันไก่ของท่านจะเป็นข้าวมันไก่สุขภาพขึ้นมาทันทีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ห้าของเราครับ อันนี้ก็น่ากลัวไม่เบาครับ ข้าวคลุกกะปิครับ ข้าวคลุกกะปินี่ต้องบอกว่าอ้วนมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวหมูหวานก็หวานมาก อ้วนใช่ไหม ตัวข้าวก็ปริมาณเยอะ แถมผัดกับน้ำมัน มีน้ำมัน มีกะปิ มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีส่วนของน้ำมันเพิ่ม ยังมีไข่เจียวนะครับ อ่า นู่นนี่บางคนใส่หอมเจียวอีกเพียบเลยนะครับมันก็จะยิ่งเขาเรียกว่าได้คาร์โบไฮเดรตสูงนะครับข้าวคลุกกะปิเนี่ยประมาณหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่สำหรับจานธรรมดานะ ต้องวิ่งประมาณสิบโลครึ่งนะครับสิบโลครึ่งนะฮะวิ่งไปเพื่อจะเผาผลาญมันทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องของข้าวคลุกกะปินะฮะคืออยากทานก็ทานได้ลดปริมาณข้าวลงครึ่งนึงนะครับแล้วก็ตัวหมูหวานเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ก็จะดีมากกว่าเพราะว่าหมูหวานเนี่ยมันเป็นทั้งหมูสามชั้นกับใส่อะไรหวานๆอย่างเงี้ยแหมมันก็ นิดหนึ่งนะฮะโอเคก็อยากทานทานได้แต่อย่าทานบ่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับข้าวคลุกกะปิโอเคครับมาต่อกันที่อันดับที่สี่ของเราครับนั่นคือกระเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองครับกระเพราไก่ไข่ดาวนี่อาหารประจำชาติเราเลยเนาะผมว่าคิดอะไรไม่ออกก็สั่งกระเพราไก่ไข่ดาวนะครับกระเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยก็ต้องวิ่งสิบกิโลครึ่งเหมือนกันครับเพราะประมาณหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่นะฮะถ้าจะเปลี่ยนจะทำยังไง ข้าวลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะกะเพราไก่นะฮะน้ำมันที่ใช้ขอเป็นน้ำมันรำข้าวแทนนะครับแล้วก็ไก่นี่ขอให้ใช้เป็นอกไก่แต่เบิ้ลสองเท่าเลยเอาโปรตีนเยอะๆอย่างนี้โอเคไข่ดาวขอเปลี่ยนเป็นไข่ต้มสองลูกสองฟองนะฮะโอ้โหไม่ได้กินน้อยนะแล้วก็แตงกวาสองลูกโอ้สุขภาพเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอาหารที่ดีมากๆไม่ได้เลวร้ายถ้าเราสามารถพลิกแพลงและถ้าข้าวเปลี่ยนเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องได้โอ้โหยิ่งสุดยอดนะครับโอเคครับมาต่อกันที่อันดับที่สามครับนั่นคือข้าวขาหมูครับข้าวขาหมูแบบธรรมดาเลยนะไม่ใช่ข้าวขาหมูคากิก็ประมาณสักหกร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่ถ้าเป็นข้าวข้าวขาหมูคากิเอาไปเลย หนึ่งพันสองร้อย นะครับโอเคครับหกร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่เนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า กิโลครับที่ท่านจะต้องวิ่งเอามันออกไปนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> คิดให้ดีฮะก่อนทานนะฮะถ้าจะทานให้สุขภาพดีเหมือนเดิมครับเอาข้าวออกครึ่งหนึ่งสั่งหมูมาเพิ่มสองเท่าลอกหนังออกขอไข่ต้มสองฟองนะครับทานผักเพิ่มขึ้นน้ำราดลดลงครึ่งหนึ่งโอ้โหแค่นี้ก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นแล้วครับสำหรับข้าวขาหมูมาต่อกันที่อันดับที่สองของเราครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับบางคนนึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะอ้วนแต่มันผมบอกเลยมันโคตรอ้วนครับผัดซีอิ๊วใส่ไข่ครับทั้งเส้นใหญ่ทั้งน้ำมันทั้งไข่นะฮะผัดกันน้ำมันเนี่ยท่วมเลยผัดซีอิ๊วนี่มันต้องยิ่งมันนะแล้วแถมเวลาท่านปรุงเป็นไงสาดน้ำตาลเข้าไปโอ้โหพริกน้ำปลาน้ำส้มน้ำตาลนี่บางคนใส่สองช้อนโต๊ะเลยโอ้โหหนักเลย อันนี้ครับประมาณเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่วิ่งไปประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะครับกว่าจะหมดนะฮะวันนั้นเรามาระวังแล้วมาต่อกันที่อันสุดท้ายครับอันนี้น่ากลัวสุดครับพิซซ่าถาดกลางครับพิซซ่าถาดกลางนี่เอาไปเลยครับประมาณเก้าร้อยกิโลแคลอรี่ท่านจะต้องวิ่งประมาณสิบห้ากิโลเมตรกว่าจะจัดมันทิ้งไปอะไรที่จะเปลี่ยนจากพิซซ่าถาดกลางเป็นสุขภาพดีได้ผมแทบคิดไม่ออกครับยกเว้นอาจจะเปลี่ยนแป้งพิซซ่านะครับหรือว่านู่นนี่นั่นแต่ว่า นานๆทานทีก็แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องของพิซซ่าถาดกลางครับก็อ้วนมากจริงๆนะครับใครอยากคุมน้ำหนักนะฮะสิบอย่างนี้นานๆทานได้แต่อย่าทานบ่อยๆครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับอาหารสิบชนิดนะครับที่อย่างน้อยจะต้องวิ่งห้ากิโลเพื่อเอามันออกไปจากร่างกายครับมาเริ่มกันที่อันดับที่สิบก่อนครับนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นเองครับ เฟรนช์ฟรายนะครับหนึ่งเสิร์ฟก็ประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่ท่านต้องวิ่งถึงห้ากิโลเมตรถ้าเปลี่ยนเป็นมันอบได้ก็จะดีกว่าเยอะนะครับโอเคครับมาต่อกันที่อย่างที่เก้าครับปอเปี๊ยะทอดนะครับแม่อาหารเรียกน้ำย่อยมีแทบทุกร้านอาหารนะครับปอเปี๊ยะทอดประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับวิ่งประมาณหกกิโลเมตรกว่าจะเอาออกไปจากร่างกายได้ถ้าให้แนะนำเปลี่ยนเป็นปอเปี๊ยะสดจะดีกว่านะครับโอเคครับมาต่อกันอันดับที่แปดกันบ้างครับนั่นคือข้าวหมูแดงนะฮะข้าวหมูแดงเนี่ยนะฮะ ที่ไม่ใช่มีหมูกรอบไม่ใช่มีเอ่อ กุนเชียงเนี่ยประมาณห้าร้อยกิโลแคลอรี่วิ่งแปดกิโลครับอย่างน้อยครับลดข้าวลงครึ่งหนึ่งเพิ่มหมูแดงเป็นสองเท่าแตงกวาใส่มาอีกสองลูกจะดีขึ้นเยอะครับมาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดของเราครับข้าวผัดหมูใส่ไข่ครับข้าวผัดเนี่ยต้องบอกเลยจะเป็นข้าวผัดอะไรก็ตามน้ำมันเยอะมากแล้วก็อ้วนมากนะครับถ้าเป็นไปได้ข้าวผัดทำเองใส่เป็นน้ำมันอ่า น้ำมันรำข้าวก็จะโอเคกว่านะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับส่วนไข่นั้นจะทานสองลูกก็ได้นะครับได้โปรตีนเพิ่มขึ้นข้าวลดลงครึ่งนึงเพิ่มไข่มาเป็นสองลูกเพิ่มหมูมาเท่านึงอย่างนี้ได้โปรตีนเยอะอย่างนี้โอเคนะครับมาต่อกันที่อันดับที่หกครับอันดับที่หกก็น่ากลัวครับต้องวิ่งสิบกิโลเลยครับนั่นคือข้าวมันไก่ครับประมาณหกร้อยกิโลแคลอรี่ขึ้นไปนะฮะถ้าให้ดีฮะลอกหนังลดข้าวลงครึ่งหนึ่งเพิ่มไก่เท่าหนึ่งแตงกวาสองลูกครับเหมือนเดิมนะฮะจะได้อ่าเขาเรียกว่า ได้เป็นข้าวมันไก่ที่สุขภาพดีมากๆนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ห้าครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับวิ่งไปเลยครับสิบโลครึ่งครับหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่กับข้าวคลุกกะปิครับโอ้เป็นไงฮะข้าวคลุกกะปิผัดมีน้ำมันมีทั้งไข่เจียวมีทั้งหมูหวานนะครับนานๆทานทีได้อย่าทานบ่อยนะครับ โอเคครับมาต่ออันดับที่สี่กันนะครับนั่นก็คือกระเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองครับอาหารประจำชาติเราเองนะฮะโอ้โหทานกระจายนะฮะประมาณหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ครับต้องวิ่งประมาณสิบโลครึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะอ่าเขาเรียกทำให้สุขภาพดีได้นะก็สามารถที่จะผัดเองบางคนผัดใส่น้ำบางคนใส่ผัดน้ำมันรำข้าวนะครับข้าวเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ไข่ดาวเปลี่ยนเป็นไข่ต้มแค่นี้ก็สุขภาพดีมากๆแล้วนะครับแล้วอย่าลืมครับแตงกวาสอง สอง สองอันครับอ่าผมชอบมากๆแตงกวาสองลูกนะครับโอเคครับมาต่ออันดับที่สามครับนี่ top three แล้วนะครับ top three แล้วอันดับที่สามก็คือข้าวขาหมูครับข้าวขาหมูนะครับต้องวิ่ง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรครับหรือประมาณหกร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่นั่นเองนะฮะและยิ่งถ้าท่านสั่งข้าวคากินะฮะอาจจะต้องวิ่งประมาณยี่สิบกิโลฮะเพราะว่ามันเป็นพันกิโลแคลอรี่เลยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าจะทานให้ดีข้าวขาหมูไม่เอาหนังนะครับข้าวลดลงครึ่งนึงหมูพิเศษเพิ่มไข่สองฟองอย่างนี้โอเคนะครับแล้วก็ทานผักเยอะๆนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่สองครับอันนี้ก็น่ากลัวไม่เบาครับนั่นคือผัดซีอิ๊วใส่ไข่ผมบอกเฮ้ยผัดซีอิ๊วทานไม่เห็นจะอิ่มเลยทำไมมันถึงอ้วนอ่ะก็งี้ฮะผัดซีอิ๊วเนี่ยตัวเส้นเส้นใหญ่มีคาร์โบไฮเดรตสูงมีน้ำมันเคลือบสูงแล้วเอาไปผัดก็ใส่น้ำมันนะครับ หมูกับไข่ที่เป็นโปรตีนชั้นดีเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะหรอกนะฮะเพราะนั้นถ้าจะทำ อ่าจะทำให้สุขภาพดียังไง ลดเส้นลงครึ่งหนึ่งเพิ่มพิเศษหมูพิเศษไข่นะครับพิเศษผักอย่างนี้โอเค แล้วก็อย่าไปปรุงเยอะเพราะว่าเวลาเราผัดซีอิ๊วเราชอบปรุงใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหมมันจะอ้วนในตรงน้ำตาลนี่แหละครับต้องระมัดระวังนะครับและมาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งครับอันดับที่น่ากลัวที่สุดของเราครับนั่นคือพิซซ่าถาดกลางนั่นเองครับพิซซ่าถาดกลางครับเอาไปเลยครับเก้าร้อยกิโลแคลอรี่วิ่งไปเลยครับสิบห้ากิโลเมตรกว่าจะเอาออกทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะทานพิซซ่าถาดกลางท่านให้คิดว่าถ้าท่านทานไปแล้วต้องวิ่งสิบห้ากิโลเมตรผมว่าอัตราความอยากกินก็คงจะลดลงเยอะนะครับส่วนของทดแทนพิซซ่าถาดกลางคิดไม่ออกจริงครับก็คงต้องไปวิ่งอย่างเดียวครับ <laughs> และนี่ก็คือสิบอาหารที่จะทำให้ท่านต้องวิ่งอย่างต่ำห้ากิโลเมตรครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ